ชอบกัดพี่น้อง ชอบกัดก็จะบอกให้นะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะไม่มีใครกล้ากัดไม่มีใครกล้ากัดนาง คอยนี่กัดเลย คอยกัดนางเลยตั้งแต่เขียนคิวเมื่อวานแล้วมีเส้นมีเขียนคิวให้ เขียนคิวไปจะไปออกรบกับบ้างสิ เอาหักกันกับกัดกันแน่กัดกันแน่ด่ากันแน่ให้กำลังใจกันแน่ มันยังอยู่ร่วมกันในดูความแบบว่า บางที การพูดหยอกพูดเล่นกันอ่ะมันเนี่ยให้เขาสนิทสนมกันทำให้เราสนิทสนมกันรู้จักนิสัยใจคอกัน โอ้ย พี่แบบฟินแลนด์เรากัดข่อย กัดแต่เฮาว่าเฮาหนาแหละถ้าในเด้อแป้ง เพิ่นถ้าในเด้อแป้ง ถ้าในเด้อแป้งพี่โนตโอ้ย คันได้นิน คันได้เบาพื้นคนนี่ตาซีตาตีตาสวดด้วยกันเด้อลูกพี่มุเจ้าเด้อ ข้อยสิบอกให้เลย <coughs> บอสโนตตัวจริงเจ้าคือสีล้อหน้าใสเนาะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปอมแสงนี่ กูก็มาศูนย์แต่คำลงไทยนี่แหม บอสโนตตัวจริงเจ้าคือสีล้อคือสีหน้าใสเนาะ ออกไปจากช่องฉันเลย ใครนี่พี่ปอม พี่ปอมพี่ปอมแสงนี่ออกไปจากช่องฉันเลยป๊าด มาเม่นให้ข่อยเครียดคักแท้ ตัวจริงเจ้าคือสีรอสีหนาใสเนาะนี่แหมคำว่าเนาะนี่แหม คำว่าเนาะนี่มันคือเป็นคำอุดมได้ครับ แบบมึงไม่มีอยู่จริงหรอก เข้าใจบอ คือแบบโอ้กูสูนเนี่ย กูโอ้กูโอ้กูศูนย์กูศูนย์นั่นกูขึ้นรถเตียง บ้าเขาใส่ชุดนอนใส่เสื้อคอห่านเสื้อคอห่านบ็อกเซอร์ อุ้ย หำออก ไม่ได้ใส่กางเกงใน เอาผมไม่ได้ว่าเลยผมกับน้องผมกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ข่อยอู้ยตัวยุ่งกันข่อยกัดกันจน เลือดสะ แต่ว่า ส่วนมากสิ <laughs> นินทาคนผมมีดอกผมมี เนี่ย ฝากถึงฟินแลนด์คาเฟ่ด้วยนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ เห็นบ่น้ำแข็งเขาไม่ได้เต็มแก้วเด้อน้ำแข็งเขาหน่อยๆเห็นบ่นี่น้ำแข็งเขาหน่อยๆ ลองไปฟินแลนด์คาเฟ่มึงเปียงน้ำแข็งเต็มแก้วดูดอยู่3 คำเหมิด ห่านข่อยนี่ละหุ้นส่วนข่อยนี่ละ เอาแกงร้านเนี่ยของแกงโหลดจะมาหาดราม่าอย่ามาดราม่านะฮะสิ่งที่ผม ไปรีวิว ฟินแลนด์คาเฟ่น่ะนะ สิ่งที่ผมบอกผมยังอ่ะคือบางทีแบบ บางทีเขาก็บ่อยากซีเรียสบ่อยากกัน นี่แม้เขาก็ว่าโอ้กัดเขาแม้เขาจะว่ากัดบอฟินแลนด์คาเฟ่สาขาขอนแก่นบอสโน๊ตเป็นหุ้นส่วนนะ ฉะนั้นสิ่งที่บอสโน๊ตพูดคือตลกโปกห้าบ่อยากให้ซีเรียสอยากให้มองเป็นเรื่องตลกเรื่องอีหยังถ้าอันไหนซีเรียสผมบอกว่าผมซีเรียสเช่น บ้าเหรอใครจะมากินป่น ประสาทและ มันคืออะไรอ่ะน้ำพริกเหรอ Oh my god Oh my god I don't like I don't like Oh my god Oh my god ยายแบมแบมกำลังรับชมมันนะโอ้อีเถ่าหนายื้อ เธอไปติดตามช่องเจ๊บีมเหรอ ฉันไม่อยากบอกเลยนะฉันดูนางบ่อยมากเลยนะ แม่ใหญ่บีมการละครฉันรักเธอฉันชอบเธอมากนะบีมการละครนะ ฉันดูเธอเกือบทุกคลิปนะบีมการละครนะ ฉันอยากถามว่าเธอว่างติ เฮ้ยบีมยายบีมเธอว่างติเธอนี่มาเผือกเรื่องชาวบ้านเด้อ เธอนะเอาเวลาทำงานบ้างนะบีมการละครนะ ชอบกัดพี่น้อง ชอบ